อย่างการเพาะกายเขาไม่มาดูอยู่แล้วนะว่าเอ้ยคุณ fat เท่าไหร่คุณอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ลงไป1หมด คุณลงไป1%คุณลงคุณกล้ามเนื้อคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
วันนี้เข้มเป็นพิเศษเลยนะไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันปกติไม่ได้เข้มขนาดนี้นะวันที่เราผมไปกินที่มหาลัยเนี่ย
โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับผมจริงผมตื่นตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วนะครับผม11 โมงเกือบเที่ยงนะครับแต่ว่าคุยงานนะครับผมติดประชุมเล็กน้อยนะครับมาดูหุ่นกันนะครับผมรู้สึก EP นี้ EP ที่ 131 แล้วนะครับผมก็วันนี้ผมคุยกับโค้ชผมนะก็เรื่องกิจกรรม Fight Your Fat นะที่ว่า จะมาแข่งกับลดน้ำหนักนะครับผมแล้วก็เขาก็บอกเทคนิคผมนะครับว่าต้องตัดนู่นตัดนี่ตัดน้ำนะครับผม เขาเรียกว่า overdose ของน้ำนะครับแล้วก็ตัดค่อยๆค่อยๆตัดไปนะครับผมคาร์โบไฮเดรตก็ค่อยๆตัดผมก็บอกว่าผมไม่ใช่นักเพาะกาย <laughs> ผมก็ไม่ได้ใช้หุ่นผมหากินอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบโอเคทำเท่าที่ทำได้นะผมก็คือว่าเราไม่ได้ strict ขนาดนั้นนะเพราะว่าไม่ใช่สายนั้นนะผมว่าผมรู้เลยนะว่าไอการตัดอะไรพวกนี้มันจะทำให้แบบว่าร่างกายเกิดความผิดปกตินะผมแลกกับหุ่นที่มันสวยนะแต่ว่ามันผิดปกติเนี่ยผมว่า ไม่ใช่นะผมเพราะผมไม่ได้แบบไปถ่ายรูปเอ้ยนี่นะ หุ่นผมดีนะอย่างนู้นอย่างนี้นะผม body ผมไม่ได้มาสายนั้นนะ อันนี้เป็นหุ่นของผมนะครับผม เข้าห้องน้ำแล้วนะตอนเช้า น้ำหนักมันก็ลงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าลงมากลงน้อยเนี่ยมันอยู่ที่ว่าผมออกกำลังกายหรือเปล่านะเพราะถ้าออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะผม นูติโป2ซองนะ กาแฟนะครับอัดเข้าไปนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำก็คือว่าอาทิตย์นี้ผมจะไม่กินเละนะครับผมจะแบบไม่ไปกินข้างนอกเลยอย่างเงี้ยพยายามคุมอาหารให้มันดีๆหน่อยนะครับผมไม่แบบว่าไป กินเนื้อย่างอะไรเงี้ยซูชิอย่างเงี้ยไม่นะว่าก็อย่างน้อยก็ทำให้มันเขาเรียกว่าถึงเกณฑ์นิดนึงนะผมคือเขาจะมีเกณฑ์ว่าถ้าเกิดลดแบบต่ำกว่า 18% อะไรอย่างเงี้ยนะผมมันก็จะมี การไปเรียนเรื่องการ personality ต่างๆนานานะผมว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะเพราะผมก็ไม่เคยเรียนพวกนี้เลยนะผมก็จะได้เล่าให้คุณฟังได้ว่ามันยังไงนะก็เอาเป็นความรู้แล้วกันอะไรเงี้ยนะครับเพราะผมอยากเขาเรียกว่าอยากเหมือนกับชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะตุกตะกักมากนะครับผมแต่ว่าก็เราก็อย่างน้อยเราก็ได้มีประสบการณ์ในการเรียนนะถึงแม้ว่าเราจะเรียนแล้วชอบเรียนไม่ชอบมันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าก็จะได้รู้ด้วยนะว่าเขาเรียนกันยังไงนะผมเขามีการทำงานยังไงนะครับ หมดไปนะครับแล้วก็ นิวเทรียมนะครับผม ก็ตัวไขมันดี อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดกล่องใหม่เลยนะเพราะไขมันดีนี่แม่งกินบ้างไม่กินบ้างนะ ไอ้เรื่องการกินน้ำเนี่ยนักเพาะกายหลายคนก็ใช้เทคนิคนี้นะก็คือว่า 7 วันก่อนที่จะไปแข่งอะไรเงี้ยไปแข่งแบบโชว์กล้ามเหมือนอาโนอะไรพวกนี้นะผมวันที่ 7 ก็กินน้ำ7 ลิตร วันที่ 6 กิน 6 ลิตรนะครับผม5 4 3 2 1นะจนถึง 1 ลิตรนะจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยไม่กินเลยนะผมแม่ง10 กว่าชั่วโมงเกือบ24 ชั่วโมงเนี่ยจะไม่กินน้ำเลยนะก่อนที่จะไปขึ้นเขาเรียกว่าไปขึ้นโชว์ตัวอะไรเงี้ยอย่างเช่นกรณีผมก็คือขึ้นไปชั่งอย่างเงี้ยนะครับก็อย่างที่ผมว่าไปนะแล้วความรัดกุมความอะไรมัน คือมันก็รัดกุมแหละแต่ว่าอย่างกีฬาเพาะกายก็โชว์กล้ามโชว์แรงเนี้ยคนไหนกล้ามสวยสุดก็เป็นแชมป์อะไรเงี้ยจะเห็นได้ชัดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ว่ามันมียีนมีเรื่องยีนเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องด้วยนะแล้วถ้าเกิดจะให้มันรัดกุมมากขึ้นก็ต้องใช้ AI ตรวจนะ <laughs> ก็คือต้องใช้ AI มาดูไม่ใช่ใช้คนมาดูเข้าใจไหมดู composition แบบว่าจากข้างนอกคืออย่างการเพาะกายเขาไม่มาดูอยู่แล้วนะว่าเอ้ยคุณ fat เท่าไหร่คุณอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ลงไป1หมดคุณลงไป1%คุณลงคุณกล้ามเนื้อคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมองว่าถ้าเกิดมีการมี AI เนี่ยมันจะไม่มี bias นะมันจะแบบใครยังไงก็อย่างนั้นนะครับผมมันค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมมากกว่านะคนมาตัดสินคนมายกคะแนนคน ผมมองว่ามัน <laughs> ไม่ใช่นะผม เรียบร้อยนะผมก็เดี๋ยวไปทำงานถ่ายงานต่อนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนกินข้าวนะครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ นะครับผมก็ผมมากินร้านเดิมนะเพราะว่าครั้งที่แล้วทำปากผมพองไปนะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยผมจะไม่กินเละแล้วนะครับผมก็จะกินแบบ อย่างที่มันควรจะเป็นไปพยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับผมทั้งที่วันนี้ผมกินน้ำน้อยกินไปประมาณแบบ เท่าไหร่วะ 800-900 มิลนะครับผมไม่ถึงลิตรเลยด้วยนะวันนี้เพราะว่าวันนี้ทำงานหนักมากทำงานยุ่งมาก มาพอดีนะครับผมแล้วก็มากินเลยนะครับ อร่อยแน่นอนวันนี้นะ เดี๋ยวผมลง จบคอร์สต้องอัพยูสักรอบหนึ่งเดี๋ยวอาหารมาถ่ายดูทีหนึ่งครับโอเคนะผมก็เรียกว่ามาแล้วนะครับอันนี้ผมเป็นเมนูประจำอยู่แล้วนะผมเพราะว่าบาดคอมันจะได้ <laughs> มันไม่เรียกว่าบาดปากมันเรียกว่าลวกปากนะครับผมแบบนี้นะแล้วก็ข้าว ทุกรอบนะครับผมวันนี้ทำงานเยอะไม่มีใครบ่นเด็กก็ไปเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปกินกันเลยนะครับผมหลายๆท่านคงเห็นจนชินละนะครับ
โอเคนะครับผม morning นะครับตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับผมตื่นประมาณตี 4ตรงๆเลยนะครับผมคือผมหลับแล้วผมกลับมากินข้าวไปที่กินข้าวที่ไอคอนสยามใช่ไหมกินเสร็จมันอิ่มมันฟินมันแล้วก็หลับไปเลยนะครับ <laughs> มันน้ำก็ขาดนะคือผมรู้สึกได้เลยว่ามือแห้งเท้าแห้งนะคือมันตัวแห้งไหมตัวก็ผิวก็มีความแห้งเล็กๆน้อยๆนะคือแบบผมรู้สึกได้เลยว่ามันขาดน้ำนะก็เดี๋ยวเตรียมไปเข้าน้ำนะครับเดี๋ยวขอกินอาหารเสริมก่อนมันฟินจัดมันอิ่มอะไรเงี้ยนะคือถ้าเกิดว่าเรายังกินคาร์โบไฮเดรตแบบไม่ได้ กระจุยกระจายขนาดนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเข้าห้องน้ำไปวันนี้เข้าไป2รอบเองนะผมก็จะเข้ารอบที่3นะผสมกับมัลติแพนนะอย่างที่ผมถ่ายดูเมื่อวานนะอันนี้เป็นอีกซองหนึ่งนะไม่ใช่ซองเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวผมต้องเอาไปคืนนะโค้ชผมบอกว่ามันเคลมได้นะผมซองหนึ่งเนี่ยเป็นมัลติแพลนนะ อีกซองนึงเนี่ยจะเป็นนูริโปรธรรมดานะผมว่ามันกินพอมันกินรวมกันอย่างนี้แล้วมันมีความนัวมากขึ้นนะแต่รสชาติมันจะไม่พุ่งนะรสชาติมันจะแบบไม่ได้แบบหวานอย่างที่เคยหวานอะไรเงี้ยนะผมมองว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าความรู้สึก texture อะไรพวกเนี้ยมันจะดูนัวขึ้นนะ กาแฟนะผม ประมาณล้างท้องต่อนะ นูเทรียมนะผมจริงๆเหมือนฟิตอะตื่นตี 4นะเปล่าหรอกแม่งนอนตั้งกี่โมงไม่รู้นอนแต่4 ทุ่มอะ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่า เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวเจอทีตอนเรียกว่าตอนนอนได้ป่าวะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา 11:55 นาทีนะครับผมก็จริงๆเนี่ยผมไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> คือเมื่อคืนตื่นมานะครับแล้วผมกินอาหารเสริมใช่ไหมแล้วมันตี 4แล้วอะนะผมก็เลยแม่งถ้านอนแม่งก็ยาวแล้วผมก็ไม่ได้รู้สึกง่วงด้วยนะครับผมคือแปลกเหมือนกันนะที่ว่ากลายเป็นว่าทุกวันนี้ผมกลายเป็นเดอะร็อกไปแล้วนะผมแบบอนามัยจัดนะแบบว่า 3-4 ทุ่มนอนแล้วนะหลับแล้ว4 ทุ่มหลับแล้วคือหลับแบบน็อกไป <laughs> น็อกไปเองเลยนะน็อกแล้วตื่นมาวันตี 4ตี 5อย่างเงี้ยโอ้โหแม่งกลายเป็นคน productive ภายในเวลาปุ๊บเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่าพอไม่ได้นอนอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นการ reset เวลาตัวเองนะครับผมก็ไม่ฝืนนะครับผมตื่นมาก็อาจจะดึกๆหน่อยนะไม่เรียกว่าดึกก็เรียกว่าเช้าอ่ะผมตื่นเช้าสุดในบ้านแล้วตอนนี้นะณเวลานี้ผมตื่นเช้าสุดในบ้านแล้วนะครับผมจากที่คุณแม่ผมแซวนะแม่งทำงานตอนกลางคืนนู่นนี่นั่นนะ ก็ทำงานตอนกลางคืนเหมือนกันนะทำตี 4ตี 5ไงนะ <laughs> โอเคนะผมเรามากินอาหารเสริมกันเลยนะครับไอเดียกับเขาเรียกว่าไอเดียกับตัวไอ้นั่นไม่ได้กินนะครับผมไม่เป็นไรกิน plant-based ไปก่อนก็ได้นะเพราะว่าไอ้ plant-based มันจะหมดอายุอยู่แล้วนะจะเป็นการประหยัดนูติโปตัวอร่อยอร่อยไว้ด้วยนะเพราะว่าจะได้รู้ว่ามันยังไงนะเพราะว่าตอนแรกกินผสมนะ ตอนนี้ไม่ผสมแล้วนะผมโอ้ผสมได้อยู่ดีนะ multi plant based นะการตื่นมาทำงานตอนเช้าเลยมันก็เช้ามืดมืดเช้ามืดแบบเช้ามืดเลยนะผมมันก็ productive ดีเหมือนกันนะพูดถึงแล้วก็ผมก็โกนหนวดเรียบร้อยนะครับผม มันจะได้ไม่เละจนเกินไปนะวันนี้เนี่ยจะเป็นการ start the day ที่เต็มไปด้วยพลังมากนะครับเพราะว่า เริ่มแล้วมันเริ่มมาแล้วนะเป็นการแบบว่านอนเร็วตื่นเช้านะแต่นอนเร็วนี่ไม่ได้ตั้งใจนอนนะครับผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะไม่ได้มีความตั้งใจนอนอยู่ในนั้นเลยคือแม่งแบบไม่ได้ยีบเลยนะคือเหมือนกับว่าเหนื่อยแบบเอ้ยแม่งอะไรไม่รู้แล้วหลับไปเลยนะแล้วแม่งหลับลึกด้วยนะลึกแบบลึกเลยนะตื่นมาก็แบบว่ายังมึนๆอยู่ยังอะไรอยู่นะแต่ว่าก็พอไปได้นะปึ๊บ โฮจิชะนะครับผมแม่งจะหมดละ130กว่านะครับ EP 130กว่า ถามว่ามันไอ้นี่ไหมก็ไม่นะ เรียบร้อยนะ นูเทรียมนะครับผมเพิ่มวิตามินให้ร่างกายนะ ไขมันดีนะครับผมจะป้องกันนะไม่ให้ว่ามันเขาเรียกว่าไงมีการ dehydrate อีกนะเพราะว่าเมื่อวานกินน้ำถึง3 ลิตรนะ เอากระเทียมนะผม น้ำครึ่งขวดหมดไปนะผมจะกินอันนี้ประมาณครึ่งขวดเลยนะเพื่อความชัวร์ ไม่ถึงจุกนะ <laughs> เดี๋ยวผมไปทำงานต่อนะแล้วเดี๋ยวเจอทีตอนกินข้าวนะครับผม
โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา ทุ่ม 1นะครับก็เรามากินอาหารเสริมบอลบ็อกนะครับ ตอนนี้มีไก่กินคุณแม่ทำอะไรไก่อะไรกินไม่รู้นะ เราไปกินกันเลยนะครับผมวันนี้เป็นสันในไก่นะครับผมวันนี้เข้มเป็นพิเศษเลยนะไม่รู้เป็นยังไงเหมือนกันปกติไม่ได้เข้มขนาดนี้นะวันที่เราผมไปกินที่มหาลัยเนี่ย
แหมมันควรจะ
ก็เหมือนกันแล้วนี่ก็เป็นข้าวนะครับผม
อืม
นุ่มๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม
อืม
<laughs> โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ